สวัสดีค่ะ วันนี้มีโอกาสได้อยู่ออฟฟิศนะคะ <laughs> เพราะว่าฝนตกไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ได้อยู่มาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ วิ่งวุ่นอยู่ เดี๋ยวเมย์จะให้ดูบรรยากาศออฟฟิศรกๆของเมย์นะคะ แหม มีผัง มีผัง The Forest อยู่นะคะ นั่งไล่ทำผังให้คุณลูกค้าอยู่ว่า ยังมีแปลงไหนเหลืออยู่บ้าง เหลือไม่ถึงสิบแปลงแล้วนะคะ เมื่อเช้า วันนี้วันที่สามสิบตุลา เมื่อเช้าเนี่ยแดดร้อนมาก ร้อนผิดปกตินะคะ ว่าแล้วว่าฝนต้องตก แต่จริงๆเขาก็ตกของเขาทุกวันอยู่แล้วค่ะ ชุ่มฉ่ำทุกวัน ช่วงบ่ายๆนะฝนจะตก เพราะฉะนั้นถ้าจะมาดูที่เขาใหญ่เนี่ยก็มาช่วงเช้านะคะ ถนนหนทางยังใช้ได้ปกตินะคะ เห็นหลายๆท่านเป็นห่วงกังวลดูในข่าว ในข่าวนั้นก็จะเป็นถนนมิตรภาพโซนแก่งคอยใช่ไหม ถ้าโซนนั้นอ่ะเขาจะมีน้ำขังอยู่บ่อยๆอะค่ะ เวลาที่ฝนตกนานๆ แต่ก็ขังไม่นานค่ะ ถ้าดูจากข่าวก็วันที่ ยี่สิบแปด นะ วันนี้ก็เห็นเดินทางกันมาได้ปกติค่ะ มีลูกค้าหลายท่าน เดินทางมาเขาใหญ่ปกติ เมย์จะให้ดูเสบียงนะ เสบียงตรงนี้จะเตรียมไว้ให้ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ แมวนี่แถมนะ <laughs> เผื่อใครสนใจนะ แมวนี่แถม แล้วก็พรุ่งนี้วันเสาร์ โซนนี้นะคะ เมย์จะเตรียมไว้ เอ่อ ให้ทีมงานชุดอาสานะคะ เขาจะเดินทางไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ด่านขุนทดค่ะ เดี๋ยวช่วงเช้าก็คงจะแวะมารับนะคะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นขนมค่ะ เพราะว่าเมย์มองว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบริจาคน้ำมาม่าประมาณนั้นเนาะ ก็เลยมีขนมบ้างดีกว่านะคะ ก็เป็นพวกขนมของทานเล่นพวกคุกกี้ มีซันไบต์ มีขนมปังฟาร์มเฮาส์ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งไปช่วยด่านขุนทดค่ะ ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ให้ดูบรรยากาศภายในออฟฟิศ ยังไงก็ผ่านมาแวะได้นะ แวะทานน้ำเข้าห้องน้ำห้องท่าได้ค่ะ search พิกัดใน Google Map ได้เลยว่า Mewika Real Estate นะคะ หรือ Mewika ซื้อขายที่ดินก็ได้ เห็นเต็นท์ส้มๆนั่นไหม ตรงนั้นรู้สึกว่าแม่บ้านเขาจะเก็บพวกมะละกอ ฟักทอง <laughs> เอ่อ พวกผักอะที่ปลูกเองปลอดสารพิษนะคะ เอาไปขายนั่น มะละกอสิบบาท มีหลายคนมาเหมาไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะละกอฮอลแลนด์หรือว่าแขกดำที่เอาไปตำส้มตำน่ะ ลูกละสิบบาทน่ะ เขาเอาไปตั้งขาย เหลือ เหลือไม่เยอะแล้ว เดี๋ยวไปเก็บมาใหม่ ให้ดูบรรยากาศ อากาศดีมาก เย็นสดชื่นนะคะ เรื่องน้ำท่วมเขาใหญ่เนี่ยหลายๆคนก็ยัง ยังมองภาพไม่ออกใช่ไหมส่วนใหญ่อะน้ำจะหลากเอ่อริมน้ำลำตะคองค่ะ ส่วนพื้นที่อื่นๆก็ยังปกติอย่างเงี้ยเนี่ย ของเราก็ยังอยู่ปกตินะคะ ปีที่แล้วเมย์จำได้ว่าเมย์ก็ไปรีวิวโซนที่น้ำท่วมอยู่เนาะก็มีจริงๆก็มีไม่กี่จุด แต่ปีนี้ ถ้าพายุอีกสองลูกเข้าแล้วท่วมอีก ไม่ต้องกลัวค่ะเมย์ไปรีวิวให้แน่นอนนะคะตรงไหนที่น้ำท่วมไม่กักอยู่แล้ว แปลงไหนที่ขายแล้วก็น้ำท่วมเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเมย์จะ งุบงิบไม่บอกความจริงไม่บอกข้อมูลนะคะยายคนนี้บอกหมด <laughs> หมอกเริ่มมาละ อากาศดีมากมาอยู่เขาใหญ่ด้วยกันนะคะ